เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi Note สิบสี่ Series ในประเทศไทย โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน สี่ รุ่นพร้อมกับกล้อง เอ ไอ แล้วก็ฟีเจอร์ครบครันในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที
Lilian? Lilian?
ในที่สุดนะครับก็มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi Note สิบสี่ Series อย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า เอ ไอ โอ ที เอส นะครับ รุ่นใหม่อีกมากมายที่เขาเปิดตัวร่วมกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ Xiaomi ประเทศไทยประกาศเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ Redmi Note สิบสี่ Series ซึ่งประกอบไปด้วย Redmi Note สิบสี่ Pro Plus ห้า จี Redmi Note สิบสี่ Pro ห้า จี Redmi Note สิบสี่ ห้า จี Redmi Note สิบสี่ ชูโรงเรื่องกล้อง เอ ไอ นะครับ แล้วก็ยังวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เอ ไอ โอ ที เอส รุ่นใหม่อีกมากมายในครั้งนี้ด้วยนะครับ มาที่ Redmi Note สิบสี่ Series ที่มีระบบกล้องนะครับที่ออกแบบมาให้สามารถที่จะถ่ายภาพในระดับมือถือเรือธง โดยสมาร์ทโฟนในรุ่นของ Pro นะครับจะสามารถมีระบบ เอ ไอ นะครับระดับมืออาชีพโดยความละเอียดของกล้องอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซล มีระบบป้องกันภาพสั่นไหว โอ เอส นะครับ จากนี้ตัว Redmi Note สิบสี่ Pro Plus ห้า จี และ Redmi Note สิบสี่ Pro ห้า จี ยังมาพร้อมกับตัวเลือกนะครับการซูมขั้นสูงสุดนะครับที่สามารถถ่ายภาพแม้แต่ความละเอียดเล็กน้อยก็สามารถที่จะซูมแบบ Optical Zoom ได้แบบไม่สูญเสียรายละเอียด สอง เท่าถึง สี่ เท่าเลยทีเดียวครับ กระเถิบมาสักเล็กน้อยนะครับ มาดูในเรื่องของสเปคแล้วกัน อันแรกเลยในเรื่องของหน้าจอครับ เขาถนอมสายตาด้วย แล้วก็ refresh rate สูงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ทำให้ประสบการณ์ในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย ก็คือแบบใช้งานก็บ่อยๆนะ ตัวหน้าจอก็ถนอมสายตาด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ตัว Redmi Note สิบสี่ Pro Plus ห้า จี มีรุ่นแรม สิบสอง กิกะไบต์ ความจำ ห้าหนึ่งสอง นะครับ มี สาม สีให้เลือกคือ Lavender Purple ออกม่วงๆ แล้วก็สี Forest Blue นะครับ สีฟ้าเนาะ แล้วก็มี Night Black นะครับ พร้อมให้แบบสั่งจองออนไลน์แล้วแหละ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โดยจะมีแบบแบมแบมเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Note สิบสี่ Pro ห้า จี นะครับ แรม สอง กิกะไบต์ ความจำ สองร้อยห้าสิบหก ก็คือจะมีสีดำ ม่วงและเขียวนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และตัว Redmi Note สิบสี่ ห้า จี นะครับ มี สาม สีเหมือนกันก็คือสีดำ สีม่วงนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ และ แปด กิกะไบต์ ความจำ สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สเปค แล้วก็ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามความสามารถของตัวเครื่องนะครับ Redmi Note สิบสี่ นะครับ ตัวนี้น่าจะ สี่จี บางแรมแปดกิกะไบต์สองร้อยห้าสิบหก วี สามสี่ ครับ สีดำ สีม่วง แล้วก็สีเขียวนะครับ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เริ่มวางจำหน่ายนะครับ สิบเอ็ด มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์นะครับ รับฟรีกระเป๋าล้อร่าของ Realme นะครับ ของ Redmi นะครับ ก็สามารถที่จะไปลองดูกันได้นะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เปิดตัวเป็นแพ็กเกจเลยทั้งครอบครัว
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย